มีหลายคนสงสัยนะครับว่า softbox แบบโดม Parabolic แบบนี้กับ softbox แบบ lantern ทรงฟักทองแบบนี้นะครับสองตัวนี้มันต่างกันยังไง แล้วก็ใช้งานแบบไหนนะครับ คลิปนี้รู้แน่นอนครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องตัว softbox หรือว่าตัวที่ทำให้แสงเนี่ยมันนุ่มขึ้น แสงสวยขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูกัน 2 ตัวหลักๆ เลย ก็คือตัวที่เป็นแบบ Parabolic หรือว่าตัวโดมทรงกลมนั่นเองนะครับ กับอีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบ lantern หรือว่าตัวโดมแบบซาลาเปานั่นเอง ซึ่งมีหลายคนสงสัยมากว่างานแบบที่เขาทำอยู่นั้น จะใช้เป็นแบบ softbox แบบไหนดี จะใช้เป็น lantern หรือว่าแบบ Parabolic ดีนะครับ แล้วก็มีอีกหลายคนที่ยังสงสัยว่าไอตัว lantern ตัวเนี้ยเขาใช้ทำอะไร ใช้ soft แสงแบบไหน แล้วใช้กับงานประเภทไหนนะครับ แบบที่1เลยครับคือแบบ lantern นะครับ อันนี้มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าพี่ครับไอตัว softbox ที่มันเป็นฟักทองหรือว่า lantern อย่างเงี้ยมันใช้งานแบบไหนทำไมมันใช้งานค่อนข้างยาก หรือว่าผมมาใช้งานไม่ถูกประเภทนะครับ แน่นอนเลยว่าตัว softbox แบบ lantern หรือว่าแบบฟักทองแบบนี้นะครับ บุคลิกของแสงแล้วนะครับ ที่เรานำไปใช้เพื่อต้องการที่จะเปิดความสว่างทั่วถึงจำไว้แค่นี้ครับ ใครที่ใช้งานตัว softbox แบบ lantern หรือว่าแบบฟักทองแบบนี้นะครับ คือเราต้องการแสงที่มันทั่วทั้งห้อง เราไม่ได้ควบคุมทิศทางของแสงเยอะครับ เราจะใช้เป็นตัว lantern ตัวนี้นะ แล้วก็สำหรับพวกงาน beauty งานไลฟ์งานขายของสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่างานถ่ายรายการนอกสถานที่ที่ไม่ได้เน้นเรื่องของอารมณ์เงาบนใบหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องการแค่แสงสว่างกับความนุ่มเท่านั้น เขาก็จะนิยมใช้เป็นตัว lantern นะครับ เพราะว่ามันจัดแสงค่อนข้างง่าย แค่เรามีไฟซ้าย ไฟขวา แล้วใส่ตัว lantern ตัวนี้เข้าไปทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วเปิดไฟแรงๆ เราก็สามารถที่จะมีแสงสว่างแล้วก็นุ่มๆแบบทั่วถึงทั้งพิธีกร แล้วก็ทั้งฉากในเฟรมของเรานั่นเอง เหมาะมากเลยนะครับกับแนวงานประมาณ Beauty Blogger หรือว่าเป็นแบบงานไลฟ์ขายสินค้าที่ต้องการแสงสว่างแบบทั่วห้อง ไม่ได้จำกัดแสงเหมือนที่ผมจัดแสงอยู่นะตอนนี้คือต้องการแค่แสงสว่างแต่อยากได้มันนุ่มๆนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลย ข้อเสียของตัว softbox แบบ lantern ก็มีนะครับ คือ 1 ถ้าเกิดใครมีไฟที่กำลังไฟไม่มากไม่เกิน 100 วัตต์นะครับ แบบพวกตระกูล Forza 60 เนี้ย แล้วใส่ตัวแปลงเมาส์โบเว่นเพื่อจะใส่ตัว lantern ขนาดใหญ่แบบเนี้ย มันจะใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าแสงที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลย เพราะว่า softbox แบบตัว lantern แบบนี้ครับ มันค่อนข้างที่จะกินแสงมากๆ สมมุติว่าผมเปิดโดยใช้ softbox แบบ Parabolic เนี่ยผมเปิด 40% แสงที่ออกมาเนี่ยมันจะได้มาประมาณ 35% ก็คือหายไปสัก 5% นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ถ้าเกิดเราเปิด 40% เราจะได้แสงที่มันพอดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ตัว Lantern เข้าไปเนี่ย เราเปิด 40% ไม่พอครับ เราต้องเปิดเบิ้ลขึ้นไปอีกนะครับ เป็น 60% 70% นู่นแหละครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกินแสงนะครับสำหรับตัว Lantern ตัวนี้นะ ถ้าเกิดใครมีไฟตระกูลพวก FS 150 พวก Forza 200 300 อะไรต่างๆเนี่ย สามารถที่จะใช้งานตัว Softbox Lantern แบบนี้ได้แบบสบายๆครับ ได้แสงนุ่มๆ สวยๆ สว่างกระจายทั่วถึงแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือตัวของ Softbox แบบฟักทองหรือว่า Lantern นะครับ คงจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยบุคลิกของแสงเขานะครับ เวลามันออกมาผ่านตัว Lantern ตัวนี้ก็คือแสงมันจะกระจายแบบทั่วถึงนะครับ คือเราไม่ได้เน้นเรื่องการบังคับทิศทางของแสง ต้องการให้ทั้งพิธีกรและก็ทั้งฉากสว่างทั่วถึงเลือกให้เหมาะกับงานนะครับ อันนี้ก็คือ softbox แบบ Lantern นะครับ ต่อไปนะครับคือ softbox แบบ Parabolic นี่ครับ Parabolic เนี่ยก็จะเป็นครึ่งวงกลม หรือว่าเป็นโดมเป็นกรวยแบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบ Parabolic เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา Lantern ไปวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่นะครับ อันนี้คือ softbox แบบ Parabolic หรือว่าแบบทรงกรวยนะ ถ้าเกิดผมดูนะ ผมจะดูว่ามันเป็นแบบทรงกรวย เป็นทรงแบบฝักบัวนี่เห็นไหมเหมือนฝักบัวเลยไหมครับ อันนี้ก็จะมีหลากหลายขนาดให้เราเลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด 60 เซนติเมตร 90 เซนติเมตรก็คือขนาดนี้ 120 150 เซนติเมตรนะ ก็ขึ้นอยู่กับงานที่เพื่อนๆใช้นะครับ บุคลิกของตัว softbox แบบ Parabolic ตัวนี้นะครับ แสงที่มันออกมาผ่านตัว softbox ตัวนี้คือคนที่ต้องการควบคุมทิศทางของแสงมากๆจำไว้แค่นี้เองจำไว้แค่นี้นะครับ ในการใช้งานใครที่ใช้ Lantern ต้องการแสงสว่าง ต้องการความนุ่ม แต่ไม่ต้องการควบคุมทิศทางของแสงมาก 100% นะครับ แต่ใครที่ใช้ Parabolic แน่นอนครับว่าเขาต้องการควบคุมทิศทางของแสงมากๆ ในเรื่องของอารมณ์แล้วก็เฉดเงาบนใบหน้านะครับ ส่วนมากเขาก็จะใช้เป็นตัว Parabolic แบบนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะควบคุมทิศทางของแสงได้มากกว่าตัว Lantern นะครับ เพราะว่าทางออกเขาอยู่ตรงนี้ครับ แสงเข้าทางด้านหลัง ใส่ไฟเข้าไปปึ้งครับ แล้วเวลาเราเปิดไฟปุ๊บ แสงมันจะเดินทางมาครับ ออกทางด้านหน้าอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ Lantern แบบนี้นะครับ คือแสงมันจะออกกระจายทั่วทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งด้านหน้านะครับ คือออกมาหมดเลย แต่ว่าตัวนี้ออกมาเฉพาะด้านหน้า เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ จัดแสงควบคุมทิศทางของแสงได้มากกว่าตัว softbox แบบ Lantern แน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างง่ายที่สุดเลยนะครับ คือที่ใกล้ตัวผมที่สุดก็คือตอนที่ผมทำอยู่ณตอนนี้ ถ้าผมต้องการที่จะจัดแสงแบบนี้ให้พิธีกรนะครับ สว่าง แต่ว่าฉากหลังเนี่ยไม่ได้สว่างเยอะเนี่ย ผมจะใช้เป็นแบบตัว Parabolic แบบนี้ หรือว่าเป็นแบบทรง strip หรือว่าทรงสี่เหลี่ยมนะครับ สามารถที่ใช้งานได้เหมือนกัน เพราะว่าเราสามารถที่จะควบคุมทิศทางของแสงได้เกือบ 100% เลยนะ เช่น Three Point Lighting ให้มีหน้ามีเฉดมีเงานะครับ ในเรื่องอารมณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งก็ตาม หรือว่าวิดีโอ จัดแสงแบบยุคสมัยใหม่นะครับ ที่เป็น home studio แบบใหม่ๆเนี่ย ที่มันเขามีไฟ RGB เข้ามาช่วยเสริมเหมือนที่ผมจัดอยู่นะตอนนี้เขาก็จะใช้เป็นแบบโดม Parabolic แบบนี้นะครับ เพื่อควบคุมทิศทางของแสงได้มากกว่าเห็นไหมเราสามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อควบคุมทิศทางของแสงนะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ lantern แบบนั้นน่ะ คือมันกระจายไปทั่วเหมือนที่ผมบอกนะครับ มันไม่สามารถควบคุมได้แบบเต็มที่นะ ข้อดีของตัวนี้นะครับ ถ้าเรา คิดว่าแสงเนี่ยมันยังสว่างแล้วก็เดินทางไกลไปกระทบพวกฉากหลังอะไรต่างๆ เขาก็ยังมีตัวพวกลูกเล่นอุปกรณ์เสริมต่างๆ อย่างเช่นแบบนี้ อันนี้จะเป็น honey grid นะครับ หรือว่า grid ตาราง เราใส่มันเพื่ออะไร ตัวนี้ใส่เพื่อ จำกัดการเดินทางของแสงให้สั้นลงผมจะพูดอย่างนี้ง่าย ๆ แล้วกันนะครับ จากที่มันเคยเดินทางถ้าเกิดไม่มี honey grid นะครับ เราเปิดไฟมีแค่ผ้า soft ด้านหน้าเนี่ย แสงออกมาก็ค่อนข้างนุ่มแล้ว แต่ว่ามันเดินทางไกล จนไปกระทบกับฉากหลังไฟ RGB ของเราเนี่ยไม่ฉาบโดนฉากหลังนะครับ เราต้องการที่จะควบคุมทิศทางของแสงให้มันสั้นลง โดยที่ให้อยู่เฉพาะตัวพิธีกรหรือว่าตัวที่ผมอยู่แบบเนี้ยจะทำยังไงครับ ก็คือใส่ honey grid เข้าไป จากแสงที่มันเดินทางขนาดนี้ครับ มันจะลดระดับลงมาประมาณ 50%เลยนะ อยู่ประมาณขนาดนี้ อันนี้ก็คือข้อดีของตัว honey grid หรือว่า grid ตารางแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราดูดีๆนะครับ ด้านในของตัวโดมมันเป็นสีเงินเงินเพื่อใช้สะท้อนแสงนะครับ เวลาเราใส่ตัวไฟเข้าไปปุ๊บ เปิดเนี่ยแสงมันกระจายทั่วถึงเลยครับ แล้วมันก็เด้งผ่านตัว softbox ผ่านตัวผ้า softbox ตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกไป มันจึงทำให้การใช้โดมแบบ Parabolic แบบนี้มันกินกำลังไฟไม่เยอะนะครับ เปิดออกมา 40% ไฟแสงออกมาผ่านตัว softbox เนี่ยประมาณ 35%คือกินกำลังไฟน้อยมาก แต่ถ้าเกิดเป็น lantern อย่างที่ผมบอกครับว่า ข้างในของเขา ของตัว lantern เนี่ย มันจะมีตัว แสงเงินเงิน นี่ แบบนี้นะครับ แค่ช่วงนี้เอง แค่ช่วงนี้เอง แล้วมันมาเจอกับผ้า soft ที่มันค่อนข้างรอบตัวแบบนี้นะครับ เวลาแสงมันออกมาเนี่ย มันสะท้อนน้อย แล้วก็มันจะส่องแสงออกไปเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ไอโดมแบบนี้แสงมันกระจายมันก็เลยค่อนข้างที่จะกินแสงเยอะนะครับ สรุปอีกทีนึงนะครับ โดมที่มันเป็นแบบ lantern ทรงฟักทองแบบนี้นะครับ เหมาะมากกับงานที่ต้องการแสงสว่างทั่วถึงทั้งห้อง แต่ว่าต้องการแสงแบบนุ่มๆนะครับ ก็ใช้เป็นแบบ lantern แบบนี้ไปเลยครับ เหมาะมากกับงาน Beauty Blogger งานที่สาวๆนะครับ อยากได้แสงสว่างแบบทั่วถึงอะไรอย่างนี้ ไม่ได้ควบคุมทิศทางของแสง ไม่ได้เล่นเฉดเงามากนะครับ ก็ใช้เป็นแบบ lantern ตัวนั้นไป ส่วนคนที่เน้นเรื่องการจัดทิศทางของแสงนะครับ ก็ใช้เป็น Parabolic หรือว่า strip ทรงสี่เหลี่ยมไปนะครับ เพราะว่ามันควบคุมทิศทางของแสงได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ มันมีหลากหลายขนาดให้เราเลือกนะ ถ้าเกิดเป็นขนาดถ่ายรีวิวสินค้าเงี้ย เราก็อาจจะใช้เป็นขนาดเล็ก 60 เซนติเมตร ขนาดถ่ายเครื่องคนครึ่งตัวเพื่อทำรีวิวทำ home studio หรือว่าถ่ายภาพนิ่ง ก็ใช้เป็นขนาด 90 เซนติเมตรแบบนี้ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดถ่ายคนแบบเต็มตัว เราก็จะไปใช้พวก strip ทรงเหลี่ยมที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทรงยาวๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการ softbox แบบกลมๆนะครับ ก็จะใช้เป็นขนาดที่มันใหญ่ขึ้นนะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือหลักๆของ softbox ทั้ง 2 แบบนะครับ ทั้ง Parabolic แล้วก็ Lantern นะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคหรือว่าความรู้อะไรดีๆ แบบนี้มาให้ได้รับชมกันอีก ติดตามชม ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมนะครับ สวัสดีครับ